คนครับพี่เรย์สวัสดี
ครับสวัสดีลูกสวัสดีครับวันนี้หล่อมากเลย
ขอบคุณครับยัง
ผมมันตัวตัวอามาเลย อ่ะวันนี้ออกงานกับคุณแม่อีกแล้วมาชม
มาชม
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พี่เรย์ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับแต่ว่าแบบ
มันยังไง
เอออันนี้
มัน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 แบบยังไง
อันนี้ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะต้องอธิบาย
มันมากอธิบายหรือยังไงเออ
ใหญ่เนาะใหญ่
มันใหญ่มันใหญ่ เลกลัวไหมอ่ะ กลัวไหม
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงเพราะเพราะอะไรคะ
เอ่ม
มันเหมือนจะมีผีใช่ไหม
หน้ากาก
แต่จริงๆเลไม่กลัวผีอะเข้าใจไหม
คนกลัวผีคือ
แต่เออแต่เนี่ย เห็นแมสแล้วกลัวมากแม่มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับผีแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออบิวแม่บิวแม่
ฉันเป็นผีจ้า
อันนี้เป็นการพาน้องออกงานใหญ่ๆครั้งแรกเลยไหมคะพี่
ไม่หรอกค่ะครั้งที่แล้วใหญ่กว่านี้ค่ะ <laughs> ที่ที่ที่ไปโดยบังเอิญแล้วก็ไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆวันนี้วันนี้เหมือนพาลูกมามาดู musical มากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็ดูทาดูแปดรอบละ ดูแปดรอบแล้วจะดูทั้งที่นิวยอร์กที่ลอนดอนดูมาหมดแล้วจนวันนี้มาถึงไทยก็ก็ต้องพาเขามาดูเพราะคิดว่า เขาน่าจะชอบ
อันนี้เป็นการดูละครเวทีครั้งแรกของเขา
ไม่ค่ะไม่เรย์เคยดู Lion King มาแล้วใช่ไหมลูกแล้วเรย์ก็เคยดูพี่ณเดชน์ใช่ไหม ใช่
ไม่แฟนฉันด้วย
อ๋อแล้วก็เคยดูแฟนฉันด้วยใช่ใช่
เออ ใจว่า
แล้วชอบแล้วตัวน้องเรย์เป็นคนชอบดูละครเวทีแบบนี้ไหมคะ
ชอบแต่ว่าละครไทยดีกว่า
เออ คือหมายถึงชอบดูละครในทีวีอย่างนี้เหรอฮะน้องเร
แบบเออ แบบอันนั้นอะไรแบบมิว
ที่เป็นที่เกี่ยวกับภาษาไทยเออใช่ไหมความหมายป่ะ
อ๋อ อ่า เวอร์ชัน
แฟนฉัน
อ่าเหมือนแฟนฉันเขาชอบแฟนฉันไง
ละครเวทีที่เป็นของคนไทย
ใช่เพราะเขารู้สึกว่าแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนของพี่ณเดชน์ใช่ไหมที่พี่เรย์มาดูใช่ไหมอันนั้นก็ดีเนาะเออใช่ใช่
แสดงว่าชอบไทยแบบ
คุณว่าคุณยังจะถามดิฉันกันอีกเหรอคะเนี่ย คุณยังไม่เชื่อในความเป็นไทยในลูกของดิฉันอีกเหรอคะ
เพราะว่าเห็นล่าสุดก็คือ ท่องท่องท่องชื่อกรุงเทพมหานครได้แบบ
อมร
เออ
รัตนโกสินทร์
มหิน
ธารายุทธยาบาลหก
พบ
นพรัตน์ราชธานี
รถนม
ราชนิเวศมหาสถานอมร
อมรพิมาน
อวตารสถิต
สักทเดีย
วิษณุกรรมสิทธิ์
ตือดือดือเออ
อันนี้ทำไมน้องเรท่องได้อะคะลูกเคยฟังเพลงหรือว่าเคยยังไง
แต่ว่า แต่ว่ามันมีอะไรคือตื้อดื้อดื้ออะไรคือดื้อ
<laughs> ไม่มันคือตอนท้ายของเพลงไง ถ้าเราฟังเพลงลุงอัศนีกับลุงวสันต์น่ะมันก็จะกรุงเทพแล้วก็ตื้อดื้อดื้อไง
ไม่ใช่ดื้อดื้อดื้อมันคืออะไร
มันตื้อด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 ื้อ ขอโทษด้วยนะคะต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยที่เกิดการถกเถียงกันขึ้น
ทาทาค่ะหลายคนจะชื่นชมในความแบบ
ค่ะ
ที่เราปลูกฝังน้อง
เออ ในเรื่องนี้มาหลังจาก
มารยาทกาลเทศะ
อ่า
แม้แต่เรื่องของแบบ
ความเป็นไทยใช่
เรารู้สึกไงบ้างตรงเนี้ย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่รักแล้วก็เอ็นดู แล้วก็เห็นในสิ่งที่ตัวทาเองก็ตั้งใจจะสอนลูกนะคะให้ดีที่สุด นั่นก็คือแบบเรื่องของความเป็นไทยแล้วก็เรื่องของมารยาทนะคะ แล้วก็แล้วก็ดีใจที่ทุกคนเอ็นดู แล้วก็รักเรนะคะ แล้วก็แล้วก็มีคำชมมาให้เรเยอะแยะมากมาย มันเป็นกำลังใจสำหรับทามากเลยจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ
เวเวลากลับไปเวลากลับไปบ้านเราได้เห็นคอมมงคอมเมนต์เนี่ยได้เล่าให้ลูกฟังไหมคะว่ามีพี่คน
แด ง
มีพี่พูดถึงแบบนี้นะอะไร
นั้นคนนั้น
เห็นเรเรเรเห็นแล้วเลยรู้สึกยังไงบ้างที่ the all the media ที่แบบไปลงเรื่องยูอะไรเงี้ย
I feel like แบบ oh my god
Oh my god Oh my god แล้วขอบคุณไหมครับขอบคุณครับ
แล้วแล้วแล้วเวลา
ดีใจไหม ดีใจไหมที่มีคนรักเลมากขนาดเนี้ย ดีใจใช่ไหม แล้วงั้นเด็กเลต้องแบบเป็นเด็กดีให้มากๆถูกไหม กับทุกๆคนใช่ไหมครับ
แล้วแล้วแล้วเวลาเห็นข่าวตัวเองหรือดูตัวเองให้สัมภาษณ์อ่ะ
ในข่าว
อายไหม
เออรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
อายไหม
อายมาก
เหมือนมามีไหมอายมากใช่ มามีก็อายเวลามามีดูตัวเองอะมามีก็อาย คือมันแบบมันมันมันเขินเนาะมันแบบเราไปทำอะไรมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ ทำไมอึ้งอะหล่อเหรอหรืออึ้งหล่อนะเนี่ยหล่อจริงเนาะตรงนี้
เราเราเราชื่นใจภูมิใจเลยไหมคะเพราะว่าสิ่งที่เราปลูกฝังเขามาตลอดก็คือเนี่ยวันเนี้ยชัดเจนเนอะ
คือถามว่าต้องต้องขอขอบคุณเอ่อพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็หลายๆฝ่ายมากๆอะค่ะที่เมตตาเขาแล้วก็แล้วก็เอาเขามาในเวลาที่แบบเหมือนเหมือนเขาพูดจารู้เรื่องแล้วล่ะพอจะเข้าใจแล้วก็ซักถามเขาในเรื่องที่เขาสนใจมันก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะตอบมันไม่ได้เป็นเรื่องที่อะไรที่เขาฝืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ ก็ก็เขาก็คุ้นเคยแล้วล่ะเอาจริงๆแล้วกับการที่เขาอยู่อยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาก็ไม่เคยไม่เคยถูกมองว่าเขาเป็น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 คนที่เป็น star ใช่ไหมเป็นคนที่เป็นดาวแต่วันนี้เขาดังกว่าแม่แล้ว
น้องน้องเร น้องเรรู้ตัวไหมลูกว่าตอนนี้ดังกว่าคุณแม่แล้ว ไม่รู้
จริงจริงๆก่อนก่อนแรกเริ่มอะค่ะนะคะที่จะให้น้องมาสัมภาษณ์เราแอบกังวลไหมว่าเอ๊ะ
ไม่วันนั้นวันนั้นวันนั้นบังเอิญมากวันนั้นวันนั้นคือเหมือนแบบแบบ เอาได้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 ไม่ไม่ไม่ก็ก็เดินไปถามเขาว่าเขาโอเคไหมแค่นั้นเลยแล้วเขาบอกโอเคโอเคแล้วก็กลายเป็นเป็นไวรัลมากแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็คือเป็นธรรมชาติเราไม่ได้เตรียมกันมันจะไปเตรียมกันได้ยังไงใช่ไหมคะ
แสดงว่ามันก็เกิดที่เราคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยลูกเราตอบได้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
ก็ก็ก็คิดอย่างนั้นแต่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าในขณะเดียวกันคือก็ไม่ได้เจอคำถามที่ยากฉะนั้นมันก็โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังอยู่อะไรที่มันอยู่อยู่ในใจเขาเขาตอบได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณน้องเรเขินกล้องไหมลูกเวลาเจอกล้องเยอะๆแบบเนี้ย
เมื่อกี้เขาบอกว่าขาสั่น
ขาสั่น
โอเคไหม
ตอนนี้โอเคแต่ว่าถ้าแบบกระโดดลงสั่นแน่ๆคือมันแบบ
ทำไมอะคะ ตอนนี้ยังยัง ยังยืนหยัดได้อยู่อย่างเงี้ยเหรอลูก
โอ้ช่วยมี
แสดงว่าต่อไปสามารถสัมภาษณ์คู่คุณแม่ได้ตลอดแล้วใช่ไหมคะลูก
อันนั้นน่ะใหญ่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  บางทีเหลือเหลือให้จะมีพื้นที่ยืนบ้าง
ลูกแย่งพื้นที่สื่อ
เออ ไปไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะพี่เรขอบคุณทุกทุกคนก่อนครับขอบคุณครับบอกขอบคุณทุกคนที่รักพี่เร น้องมา
ขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่รักพี่เล
พูดแบบจริงใจกว่านี้ได้ไหม
Excuse you.
มาเรเรเอางี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รักพี่เรนดูพี่เรครับขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักแม่เลย
น่ารักจังเลยอ่ะลูก มีงู
อ่ะพี่เร
เป็นหนูน้ำตาไหลแล้ว
โน้ต โน้ต
ขอบคุณนี้นะคะลูกมาค่ะหนึ่งสอง